ทุกคนรู้จักทวีปแอฟริกาไหมครับ ถ้าพูดถึงทวีปแอฟริกาแล้ว หลายๆคนน่าจะคิดภาพได้ประมาณนี้ เดี๋ยว ทุกคนคงอยากจะพูดคำคำนี้ออกมาใช่ไหมครับ ซึ่งใช่แล้วครับ นี่มันไม่ใช่ทวีปแอฟริกาเลย นี่ก็ไม่ใช่ ส่วนอันนี้ ก็ยังไม่ใช่ มันแค่ไม่ใช่ทวีปแอฟริกาในภาพจำของเราเท่านั้นเอง ในความจริงแล้ว ทวีปแอฟริกานั้นไม่ได้มีแต่เพียงทะเลทรายหรอกนะครับ ทวีปแอฟริกามีน้ำตก มีผืนป่าสีเขียว มีหิมะ หลายๆคนคงจะกำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นไปได้ยังไง เนื่องจากแอฟริกานั้นเป็นทวีปที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยล่ะครับ และที่ตั้งของทวีปนั้นยังอยู่แทบจะกึ่งกลางของเส้นศูนย์สูตรเลย และยังกินพื้นที่ทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ทำให้ภูมิอากาศของทวีปนั้นมีความหลากหลายมาก ต่อจากนี้ผมจะขอสอนวิชาภูมิศาสตร์ฉบับที่เข้าใจได้ไม่ยาก เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจเหตุผลของความหลากหลายนี้ สภาพภูมิอากาศคือรูปแบบในระยะยาวของสภาพอากาศ ยกตัวอย่างเช่น สภาพภูมิอากาศแบบทะเลทรายก็จะมีทะเลทราย ถูกไหมครับ สภาพภูมิอากาศแบบขั้วโลกก็จะมีน้ำแข็ง ซึ่งมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ โดยปัจจัยที่ทำให้แต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน ก็จะขึ้นอยู่กับละติจูด ความสูงจากระดับน้ำทะเล ระยะทางจากมหาสมุทร เทือกเขา และอีกหลาย ๆ อย่าง ผมจะหยิบยกการจำแนกภูมิอากาศของโลกของวลาดิเมียร์ เคปเปนและฮันส์ เกเกอร์มาให้ดูกันแล้วกันนะครับ สังเกตดูนะครับว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรจะเป็นโซนสีฟ้า หรือว่าเขต tropical จะมีฝนตกค่อนข้างชุก ทำให้พื้นที่ตรงนี้มีผืนป่าสีเขียว ถัดขึ้นไปทางซีกโลกเหนือ เราจะพบกับโซนสีแดง หรือว่าเขต arid เป็นพื้นที่ที่ฝนค่อนข้างน้อย สภาพอากาศแห้งแล้ง มีแต่ทะเลทราย และทางซีกโลกใต้จะมีโซนสีเขียวคั่นอยู่เล็กน้อย มันคือเขต Temperate พื้นที่ตรงนี้จะมีความคล้ายกับประเทศในโซนยุโรป และตรงนี้เองที่สามารถมีหิมะตกได้ นี่คือความหลากหลายของสภาพภูมิอากาศในทวีปแอฟริกา ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมที่ description นะครับ